Ksisters LittleChef สวัสดีค่ะชื่อเลส ทำสตรอเบอรี่ชีสเค้ก กับที่ไม่อยากมี birthday กันเป็นครอบครัว มีแป้งเค้กผงฟูเกลือ น้ำตาลเนยไข่นมครีมวานิลาสตรอเบอรี่ปั่นน้ำตาล แป้งข้าวโพด ครีมชีสน้ำตาลสตรอเบอรี่ วิปปิ้งครีม น้ำมะนาวครีมวานิลา วิปปิ้งครีม ไอซิ่ง กด subscribe กดไลค์กดแชร์กระดิ่งดิ้งดิ้งเราเริ่มกันเลยค่ะเย้ ลงแป้งเค้กผงฟูเกลือสองรอบค่ะ กินเนยกับน้ำตาลให้เนียนค่ะ ใส่ไข่ทีละฟองทำทุกอย่างในวันนี้ละดีก็คือค่ะ ใส่แป้งกับนมสลับกะทิเข้ากันค่ะ ที่ใส่พิมพ์แล้ว เกลี่ยทั่วขอเพียงสองครั้งค่ะ เข้าอบ160เซลเซียส 35 minutes ค่ะ ไปกันค่ะ ใส่โซเบฟันน้ำตาล เพิ่มแป้งข้าวโพดคนให้เข้ากันค่ะ เปิดไฟค่ะคนจนลดลงเหลือครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วเหลือครึ่งหนึ่งแล้วปิดฝาพักไว้ค่ะ ดีจริงๆใส่อ่านเยอะค่ะ ใส่น้ำตาลที่เนียนค่ะ ใส่ ครีมวานิลาน้ำมะนาว วิปปิ้งครีมที่เข้าค่ะ ใส่ซอสสตรอเบอรี่ลงไปที่ให้เข้ากันค่ะ เทลงบนเค้กปาดเรียบค่ะ แช่ ตู้เย็นอย่างน้อย4 ชั่วโมงค่ะ ไปกันค่ะ ที่เวไม่กินกับไอซิ่งให้จนหยดคล้ายโยเกิร์ตค่ะ ได้ค่ะคุณค่ะประมาณนี้นะคะ ปักวิปครีมด้านบนให้ย้อนลงไปด้านข้างค่ะ ตกแต่งสตรอเบอรี่ข้างบนค่ะ อร่อยมากที่สุดในโลกวันนี้ฉลองวันเกิดคิมมี่ นี่
Yummy in my tummy. Yummy birthday คิมมี่
เย้ สตรอเบอรี่เกิร์ลบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Yummy นะ